ก็เดี๋ยวพวกเราก็มาเปิดกันก่อนเลยนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ ใจเย็นดิเราอะใจเย็นใจเย็น
เจเจเจค่ะก็พวกเรา ซีจีเอ็มโฟร์ตี้แปดสวัสดีเจ้า
ซีจี เอ็มโฟร์ตี้แปดสวัสดีเจ้า
เย้สวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะเห็นว่าหายไปหนึ่งท่านนะคะ ก็คือพี่ลีนะนั่นเอง ตอนนี้พี่ลีนะก็ติดธุระนิดหน่อยใช่
ภารกิจนิดนึง
เดี๋ยวจะมาในไม่ช้านะคะ
ภารกิจ ค่ะ ก็มาแนะนำตัวกันก่อนไหม
ได้เลย
พี่เหมยกันเลย
อ่าสวัสดีค่ะเหมย CGM48 ค่ะ
ว้า ว
สวัสดีเจ้าฟ้าใสเจ้า
โอ้ สวัสดีเจ้าบันมา CGM สี่สิบแปด เจ้า
อย่า ทำไมทุกคนต้องแบบ มาไม่เหมือนกันทุกลุกเลยหรือว่าเราต้องแปลกบ้างเอิมสวัสดีค่ะเจ้าคานิง CGM สี่สิบแปด ค่ะ
นี่ไงคะเจ้า
เจ้าพี่แชมป์คนสุดท้าย
สวัสดี
ขอเด่นๆ
สวัสดีเจ้าค่ะ CGM สี่สิบแปด เจ้าค่ะ
เย้โอเค
ค่ะก็
มาก็เริ่มด้วย
ด้วย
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 ลืมสคริปต์หนึ่ง
ด้วย อะไรข่าวคนเมือง
เย้ คำว่าอะไรคะคำว่าอะไร
วันนี้มาสอนคำว่า หลึกค่ะ
ฮะ ขออีกทีสิคะ
หลึก
หลึก
หลึกหลึก
แปลว่าอะไรคะ แปลว่า
หลึกแปลว่าอะไร
อ่า
แปลว่าดื้อแน่เราอะ
แน่ เป็นมุก
ใช่คำว่าลึกภาษาเหนือแปลว่าดื้อค่ะแต่ยังไม่ได้ลึกขนาดอะไรแบบนี้ค่ะแบบทำไมดื้อจัง แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้ว
Happy birthday
เราต้องมี To you
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
ปิดไฟ ถอดปลั๊กถอดปลั๊ก
เย้ฮันนี่เข้ามาเลย Happy birthday พรุ่งนี้นะคะ เพราะพรุ่งนี้ไม่มีไลฟ์ก็เลยวันนี้มาเซอร์ไพรส์ Happy birthday ก่อนค่ะ Happy birthday
อ่าขอบคุณค่ะ
เย้ Happy birthday
เออเออ
ก็คือเป็นเหตุผลที่พี่ลีน่ามาช้าใช่
อ้าว
วิเทียนยาวมากอะ
พี่ลีน่าไปทำเค้ก
ใช่แทงยาวมากไม่มีนะถือให้ถือให้
อธิษฐานเลย อธิษฐานเลย
อธิษฐาน
เย้
เย้ Happy birthday ค่ะ
ก็เลยกินเลยไหมคะ
ยังยังไม่กินนะไลฟ์เสร็จแล้วค่อยกินนะคะ
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday
กลับมาแล้วค่ะ
ยังไม่เกิดเกิดพรุ่งนี้
สวัสดีเจ้าอิซุนะซีเจโมเตเจ้า
ครบแล้ว
กลับมาว้ามาจากญี่ปุ่นค่ะ
ใช่ค่ะเพิ่งกลับมาค่ะ
ก็คือเค้กก็ไปซื้อจากญี่ปุ่นหรือเปล่า
โอ้เออก็ได้ใช่ก็ได้
Go inter
ใช่ก็ได้
โอเคอันนี้ตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่ทุกคน
พูดถึงเฮาคนเมือง
พูดถึงเฮาคนเมืองก็ไหนๆก็ไหนๆมาแล้วกลับมาจากญี่ปุ่นต้องรื้อฟื้นกันหน่อยค่ะพี่ลินะ
อ๋อ โอ้
ต้องมารื้อฟื้นคำเมืองกันหน่อย
ต้องรื้อซื้อรื้อซื้อต้องรื้อฟื้นภาษาเหนือแล้วกลับมาจากญี่ปุ่น
ใช่ต้องรื้อฟื้น
อ่า
ช่างเนียงยังไงนะ
คำว่าลึก
ลึกลึก
ลึก
ลึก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 
ค่ะ
ดื้อ
แปลว่าดื้อ
โอเคอืมโอเคคิดได้แล้ว
โอ้เก่งมาก
ว้าว
ใครลึกนะ ตัวไม่ติดเสนนะใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
หนาวเลย
ขนลุกเลยคือพี่ลินะ
ใครใครดื้อนะนะเธอไม่ติดเสมนะคะเออได้อยู่ได้อยู่
โอ้เป็นการแต่งประโยคที่ดีที่สุดเลยที่เคยได้ยินมา
คนไหมคะอีกสักคน
อีกสักคนมันเป็นน้องฟ้าใสละกัน
เอ๊ะคนเหนือคนเหนือมาเอง
คนเหนือ แต่บอกเลยไม่เคยอู้กับเมืองเลยสักครั้ง
ยังไงเราเหนือธรรมชาติแท้
ตอนแรกก็นึกตอนแรกก็นึกว่าธรรมดานึกว่าแบบเป็นคนเหนือธรรมชาติ
คือตอนแรกหนูก็ไม่คิดอะไรพอสักพักทุกคนเริ่มพูดเออเหนือธรรมชาติแปลกเนาะ
แตกแตก
ก็นั่นแหละลองคิดก่อนนะก็อืมวันก่อนเจ้า
เจ้า
ไปห้องแมวมา
อืม
อืมคีระลึกขนาดเลยเจ้า
อ๋อ
ก็แปลว่าวันก่อนไปห้องแมวมาก็คีระคีระดื้อมากเลยค่ะ
กีฬา
เป็นทั้งคำเมืองที่มีผสมภาษาญี่ปุ่นด้วย
ก็วันนี้เห็นพวกเราใส่สีมาแบบแนวพาสเทลกันใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ แต่แต่แปลกๆนะคนกลาง
คนกลาง พาสเทล
สีแดงพาสเทลไงทำไมไม่
มันไม่ชัด
เออ
นี่เรามีผ้าคลุมผ้าคลุมสีเขียวมินพาสเทล
ได้อยู่ได้อยู่
ยังมีอยู่ แล้วก็มาย้อนวันๆกันหน่อยดีกว่าวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตแล้วก็ Hi Touch ค่ะ ก็อยากจะถามทุกคนว่ารู้สึกยังไงกันบ้างคะที่แบบว่ามาจัดงานอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ค่อยไปวันที่สิบบ้านวันวันแรกโอ้สามคนนั้น
อู้เยอะเหมือน
คนที่ไปวันแรกก่อนไหม
สามคนเลย
รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ เริ่มจากฝั่งนู้นกันเลย
ก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าแบบเราก็ห่างหายมานานใช่ไหมพี่ลีนะแล้วก็แบบว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ไป
ใช่ใช่
เอ็ม บี เค ด้วยก็แบบว่ารู้สึกแต่ถ้าตอน เอ็ม บี เค นี่แบบรู้สึกตื่นเต้นมากแบบอุ้ยได้มา Hi-Touch กับแฟนคลับแล้วแล้วก็กลับมาที่เชียงใหม่ก็ได้เจอกับแฟนคลับที่อยู่เชียงใหม่ด้วย ใช่ก็หายคิดถึงเลยค่ะ
ใช่
ค่ะก็
ไปเลยมะอืม
ตื่นเต้นเหมือนกันแม้ว่าเราจะไปที่ศรีราชามาแล้ว ก็ยังตื่นเต้นอีกครั้งนะคะ
อ๋ออืม
ตื่นเต้นตลอดเลยทุกครั้งเลย และในครั้งนี้ก็คือแบบว่ามี member ไปแบบหลากหลายมากแล้วก็มีไปทั้ง
ใช
ยี่สิบ่ห้า คนแบบเยอะมากแบบเวียนเวียนกันไปนะคะก็เลยจะบอกว่าแฟนคลับนี้ก็ได้เจอกันทุกคนเลยจริงๆนะ
อืม ใช
ใช
คะ
่
่
ใช่
แชมพู
ค่ะก็แชมพูก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็น Hi-Touch ที่แบบมีพวกเราเยอะๆขนาดเนี้ยมานานแล้วเนาะ เพราะว่าปกติเราก็จะแบบไปงานเราโชว์แล้วก็
ใช่
Hi-Touch แต่ว่าอันเนี้ยเป็นแบบว่า Hi-Touch พวกเรา CGM48 กับแฟนคลับค่ะ
อื ม
ดีใจมากแล้วก็แบบว่าเห็นแฟนคลับมากัน
<laughs> ดีใจมาก
แล้วก็แบบว่ามองจากชั้นบนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้จัดแบบเนี้ยนานมาก่จริง
อ่าใช
ๆ ก็รู้สึกแบบปลื้มแบบถ่ายรูปเก็บไว้เลย ค่ะก็ถามคนอีกวันต่อไปเพราะว่าเรามีอีกสองวันนะคะ
อืม ใช่ วันที่สิบเอ็ดมีใครไปบ้าน
หนูกับฟ้าใส
สิบเอ็ดเป็นรถ
ใช่มันมีโรโชว์มันมีโชว์ด้วย
ใช่
ใช
ไงเอ่อ
เป็นไงบ้างคะ
เออ
ฟ้าใสก่อนเลย
เอาหนูก่อนก็คือด้วยความที่มันมีรถโชว์ใช่ไหมซึ่งก็เป็น
อืม
รถโชว์ครั้งแรกของหนูเหมือน
ใช่ เย้ ยินดีด้วย
ตื่นเต้นมากคือมันจะมีความแบบแอบ
น้องเก่งมาก
pressure นิดนึง <laughs> ดูเรเอชอาร์
เออเออเออดีดีดี
เพราะแบบอุ๊ยพี่นะก็แบบ <laughs> เลือกเราแล้วเราก็ต้องทำให้ดี
อ่
เออ
ที่สุ
า
เออเออ
ดอะไรอย่างนี้นะคะก็ได้ทำมา Hi-Touch ด้วยก็
อืม
รู้สึกสนุกมากเพราะแบบเหมือนไม่ได้เจอแฟนคลับกันมานานมากพวกเราก็แบบคิดถึงแฟนคลับกันก็
อืมอืม อืม
ขอบคุณที่มาหาพวกเรานะคะวันนั้นใชื
อ ม่
เก่งมากเลย
พี่คานิ้ง
ค่ะก็ของหนูก็มันมันเป็นด้วยแบบความที่เป็นรถโชว์เชียงใหม่ ครั้งแรกด้วย แล้วตอนก็แบบตื่นเต้นทุกอย่างคือแบบเราไม่เคยจัดรถโชว์ยี่สิบห้า
อ๋อ
คนมาก่อน เอ๊ะ เราไม่เคยจัดงานที่เรามี
ยี่สิบ
ไฮทัชยี่สิบห้าคนมาก่อนเออนั่นแหละแล้วแบบรู้สึกว่ามันแบบดีมากอะที่ทุก
ยี่สิบห้าคนเออใช่ใช่ใช่เออ
ใช่ใช่
คนได้มาทำงานด้วยกัน แล้วก็ได้เจอแฟนคลับรู้สึกว่าคุ้มมากที่มางานนี้ใครพลาดนี่แบบโอกาสหน้าหายากแล้วนะคะ
เอ๊ะแล้ว member บางคนก็ได้เข้าไปดูในงานด้วยจริง ๆ แบบว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
เชียร์เพื่อนๆเยอะมาก
สนุกไหม
เชียร์อยู่ข้างเวที
เขาคิดถึงงานแบบนี้กันมากจริง ๆ แล้วก็จะพูดถึงไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะคะ ที่ผ่านมานี้เลยเราก็ได้ปล่อย เอ็ม วี นะคะ เชียงใหม่ ไม่ใช่เชียงใหม่
เชียงใหม่ ไม่ใช่เชียงใหม่
เป็นมุก สวัสดีเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีเชียงใหม่
เชียงใหม่แล้ว
เชียงใหม่แล้ว
เชียงใหม่แล้วพร้อมไทย รอเล่นก็เราได้ปล่อย เอ็ม วี สวัสดีปีใหม่นะคะ
อืม
กันไปเมื่อแบบว่าไม่กี่วันก่อนนี้เอง
อ่า
ช่วยดูหน่อยแล้ว รู้สึกเชียงใหม่ดูน่าขายนะมาก
เราบอกเลยว่า
มันเป็นมุกมันเป็นมุกเตรียมมา
มันเป็นมุกเฉย
เป็นมุกค่ะเป็นมุก
แชมพูแบบซ้อมซ้อมนานมากเลยนะอยู่ในห้องก็แบบสวัสดีเชียงใหม่
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ต้องอย่างนี้ตลอด
ๆใช่ค่ะ
สวัสดีเชียงใหม่
อย่างนี้ทุกคนต้องมาเชียงใหม่แล้วนะคะ
นี่
ค่ะก็อยากจะรู้ว่าทุกคนแบบว่าถ่ายวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็
เพราะว่าเราก็ร้องคนละท่อนถ่ายคนละกรุ๊ปอะไรอย่างนี้ด้วย
โอ้โหคิวเช้า
แต่ว่าต่อจากวันนั้น
ฟ้าใส
เราไปพร้อม
ก็คือ
อ๋อ
กัน
ใช่พร้อมกัน
เหรอ
เช้าสุดกี่โมง
กี่โมง
เช้าสุดประมาณเจ็ดแปดโมงป่ะ
ใช่เจ็ดแปดโมงค่ะประมาณ
ใช่ก็
อ๋อ
ตื่นหนูตื่นประมาณตีห้าครึ่ง
หนูตื่นหนูตื่นตีสี่ครึ่งเพราะว่าต้องแต่งหน้า
เช้าอะ อ๋อต้องแต่งหน้าก่อนด้วยเหรอ
แต่คือ หนูอ่ะตื่นมาอาบน้ำสระผมเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้สระผม
อ๋อ อ้าวต้องซักผมก่อนนอนนะ
ผ้าใส่ ผ้าใส่หัวเปียกไปกองถ่าย
มาแล้วผมเปียกอ่ะ
อ้าวเหรอ
ค่ะ ใช่ต้องไปให้พี่ช่างทำผมเขาเป่าผมให้ที่นู่นอ่ะ
โอ้ย
แบบ ถ้าใส่ลงมาคือแบบผ้าโพกหัวแบบผม
น่าสงสารพี่เขาอ่ะ
งงมาก
ไม่ก็แบบคือเมื่อคืนเหมือนอาจจะด้วยความที่ง่วงไงเราก็เลยแบบ
อืมอืม
เรานอนเร็วก็น่าจะดีกว่านอนดึกที่แบบอะไรอย่างนี้เออเราก็เลยเลือกว่าอ่ะไปสระผมตอนเช้าละกันให้พี่
ใช่
อ่า
ช่าง ช่างผมมาช่วยเป่า
แล้วก็ทัน
โอ
ผมนิดหน่อย้
เนาะ
ยพี่เขาน่าสงสารนะ
เออ แต่ก็ยังทัน ก็ยังทันอยู่นะ
เผาไปหนึ่งจุด
ก็นั่นแหละก็คือวันนั้นแบบ
อ่า
ก็สนุกเหมือนกันเนาะ
สนุกมากค่ะได้เจอพี่ๆเพื่อนๆ
ใช่
บี เอ็นเค
โอ้ได้อยู่
ใช
แบบเยอะมาก
กับใครเหรอแบบเป็นบี
่
เอ็น เค ได้อยู่กับใคร
ได้อยู่กับใครบ้าง
หนูได้อยู่กับพี่พีคพี่ปัน
อยู่ด้วยกันนี่เนาะ
อะไรอีกนะใช่เออเราอยู่เดียวกันเลย
ใช่ด้วยกัน
เออเออเหรอ
เออ
ใช่อยู่ด้วยกัน
เช่นเดียวกันเออ
พี่ปันพี่พีคพี่พาขวัญไม่ใช่พี่พาขวัญพี่ขมิ้นแล้วก็ใคร
ไม่พี่ขมิ้น แล้วก็แล้วพี่
เออ
พี่หมู
พี่
พี่
เออ
แล้วก็พี่อีฟอีกคนนึงใช่
ใช่ค่ะ
แล้วมี ซี จี เอ็ม เข้าไปสองคนเนาะ
ใช่ค่ะจะบอกว่า
ใช่
สนุกมากแล้วก็แบบว่าได้เห็นแบบพี่ๆเขาทำงานกันแบบว่าเขาแบบ
เออ
professional กันมากๆเลยค่ะ
ใช่
โอ
พี่พี่ บี เอ็น เค คือ entertain เก่ง้มากอ่ะใช่
ใช่ค่ะ อย่างแบบตอนแรกยังไม่ได้ถ่ายใช่ไหมคะทุกคนก็ต่างพอก็
อ่า
action ฮ่าแบบโอ้โหแบบ
จริง
เขาแบบว้า
เออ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 
คือแบบด้วยความเป็น
professional
เออด้วยความเป็น ซี จี เอ็ม มันก็จะมีความแบบเออแอบเกรงๆนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่แอบเกรงๆพี่ๆด้วยนิดนึง
เออเออเออ
ใช่แล้วคือแต่พี่เขาก็แบบหันมาเล่นกับเราด้วยอะไรอย่างงี้ก็อ่าสนุกดี
ใช่สนุกสนานมากค่ะ
ใช่ <laughs> ไปคิวคนอื่นบ้างไหมมีใครอยู่ด้วยกันอีกหรือเปล่า
กลุ่มอื่นกลุ่มอื่นเป็นไงบ้างกลุ่มอื่น
อันนี้กลุ่ม สิบโมงค่ะ มีใครไป สิบโมงกันหนูบ้าง
เฮ้ยเราไปรอบด้วยกันหรือเปล่า
ดูมีพิรุธอะมีอะไรเกิดขึ้นคะตรงนั้น
เออไม่ไม่อะไรกันเออพูดได้ก่อน
เอาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
ไปด้วยกันหรือเปล่า
เราไปด้วยกัน ไม่ พี่ไม่ได้ไปกับหนู
จริงเหรอ
ใช่ใช่ไหม
โอเคไม่รู้
อ้าว
คิวเช้า
สรุปไปด้วยกันไหมเนี่ย
คิวต่อไปเป็นคิวใคร
คิวหน
น่าจะแชมูป์นะ
กี่โมง
สิบโมงค่ะประมาณ
แชมพู โอ้
สิบโมง ต่อจากคิวแรกเลยแต่ว่าได้ถ่ายอีกทีก็ช่วงบ่ายๆ
อืม
เพราะว่าไปแต่งตัวแต่งหน้าทำผมรอค่ะ แล้วก็ไปดูคนอื่นว่าแบบเขาถ่ายเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ไม่กล้าตอนแรกอันเนี้ยต้องแบบเข้าไปรีดเสื้อผ้าข้างในห้องที่แบบพี่ บี เอ็น เค อยู่กันเยอะๆ ไม่กล้าเข้าไป พี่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 ที่ดูแลช่วยเข้าไปกับหนูได้ไหมคะ แล้วก็เข้าไปแล้วทุกคนก็กรี๊ดเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
คิดคิด
กินอะไรอ่ะ
คิดยังไงนะ
ลอง
กินอะไรเหรอ
ลองเดินนี้ลองเดินลองเดินจากตรงนู้น
แชมพูไปเหยียบเท้า
อะไรอ่ะ
มา ที่เป็นพี่พี่บินเคสมมตินี่เตารีด
เออเออเออ
แกล้งอ่ะ ก็คือเราก็แบบไม่กล้าเปิดประตูเข้าไปก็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 แล้วก็เปิดเข้าไปเอ๊ะ
จ
สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะใช่แบบนี้เลยเก่งมาก
ริงเหรอ
ดัง
อะไร ดังแล้ว <laughs> ลาเล่นก็แบบรู้สึกสนุกมากวันนั้น แล้วก็พี่ๆทุกคนน่ารักแล้วก็ใจดีมากเลยค่ะรู้สึกปลื้มใจถ้าเกิดได้เจอกันอีกก็ขอถ่ายรูปได้อีกนะคะ แต่วันนั้นยังถ่ายไม่ครบเลยเจอแบบ
อืม โอ
เพราะว่าเราแบบว่าถ่ายคนละเซตกันใช่ไหมแล้วพอแบบถ่ายเสร็จเราก็ต้องแบบไปเตรียมตัวต่อไปอะไรอย่างนี้
้ ใช
ใช่
่
แต่ว่า member เยอะจริงตอนตอนที่แบบ <laughs> ถ่ายรวมกันกว่าจะแบบเป็นแถวแบบนั้นได้นานมาก
ใช่ค่ะคือแบบสักพักพี่เขาก็จะแบบเอ้ยฟ้าใสขยับอีกนิดนึงน้องมิวขยับอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบขนานกันอะไรอย่างงี้ อยู่ต่อไปบ้างไหม
ก็
อันนี้เลยละกัน
ของ ของหนูคือแบบ
กี่โมง
จำไม่ได้จำเวลาไม่ได้
น่าจะประมาณเที่ยงหรือเปล่า
สมมติว่ารอบเดียวกัน
หรือว่าน่าจะ
ประมาณเที่ยงเพราะว่าหนูกลับไปตอนเที่ยงเอ้ยหนูกลับ
บ่าย
เออ
ไปตอนเที่ยงแล้วคือก็มีอีกกลุ่มหนึ่งออกมา
แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นคิวที่โอเคอยู่เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตื่นเช้าขนาดนั้น
ใช่
อ่า
พี่เราสองคน
จะร้องไห้
คันนิ้งเรานอนด้วยกัน
แล้วเราไปด้วยกันไหม
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันใช่ไหม
อ้าว
เรา
ลืม
เอ้า
สลับคิวไงเป็นเป็นคิวเช้า
แล้วเหรอ
อ๋อ
ใช่ก่อนก่อนเที่ยง
พี่คณิ้งตื่นเช้า
อ๋อเหรอช่วง
โอ้
จริงเหรอ
เช้าเหรอ
ใช่
เฮ้ย
จริงเหรอ
พี่คนิ้งได้ลืมไปหมดแล้ว
เขา คือแบบ
อ๋อ ที่จริงวันนั้นยังไม่ตื่นนะ
ตอนช่วย
พาตัวเองไป
ก็คือแบบตอนแบบ feel แบบ เอ็ม วี นี่คือจำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะจำได้อย่างเดียวคือตอนไปเล่นโปเกมอนอยู่ไหนกับพี่
อ้าวเหรอเอ๊ะจริงเหรอ
ใช่ค่ะไปเล่นกับพี่เบียง
ใช่ วันนั้น
โอ
เค
คือแบบได้เล่นกับพี่ๆ บี เอ็นเค
้
หลายคนมากแบ่บอุ้ยได้ฝึกปรือฝีมืออะไรอย่าง
ใช
จริงคือแบบ
นี้อืม
พอพอแบบอันนี้ใช่ไหมแล้วเราก็แบบหยิมหยิมแล้วก็แบบไม่มีอะไรทำแล้วก็
ยิ้มยิ้มเลย
นั่งเล่น
เอาไม่มีอะไรทำ
นั่งเล่นโปเกมอนอยู่ไหนอยู่ใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนมีใครทุกคนแบบชวนเราแบบชวนไปไปเล่นด้วยกันไหมอะไรเงี้ยก็เลยแบบพาพากันแบบเอ้ยเหมยปะไปเล่นด้วยกันอะไรเงี้
อ๋อ เอ๊ะ
ยแล้วก็ไปนั่ง
ส่งเขา
อืม
อะไรไม่ใช่ ก็แบบไปไปแอบส่องไงว่า
สองเล่
พี่ๆเขาเล่นยังไงบ้าง
เออ
พี่เขาดูไลฟ์อยู่
ไม่จริงอ่ะ
ใครเก่งที่สุดใน บี เอ็น เค ที่คิด
อุ้ย
ตอนนั้นยังไม่รู้จักชื่ออ่ะ
พี่เชอร์
อืมรู้จักแค่พี่เชอ
จริงเหรอ
ใช่
รู้จักแค่ชื่อพี่เชออะ
คือ คือหนูอ่ะได้เล่นกับพี่ๆรุ่นสามบางคนด้วยแบบว่าเล่นกับพี่
โอ้
ตึงสุดใครตึงสุด
พิมพ์พี่แพมอะไรอย่างนี้
อืม
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพี่โยเกิร์ตมั้งที่พี่โยเกิร์ตหรือเพื่อนโยเกิร์ตนะจำไม่ค่อยได้
โอ้
<laughs> อืมคือแบบเออพี่โยเกิร์ตรู้สึกว่าเขาเล่นค่อนข้างดีนะได้
พี่พี่
เอ็ม วี พี หลายรอบอยู่เหมือนกันตอนนั้น
โอ้
ใช่ก็ตอนนี้ก็ on ทีไรก็เห็นโยเกิร์ตโต <laughs> กำลังเล่นกันอยู่ตลอดเลย
เออ
ใช่ นั่นแหละค่ะ
ใช่นั่นก็เป็นความทรงจำของหนูส่วนหนึ่ง
แล้วพี่เหมยล่ะ
เหมยต่อ
ก็ นอนห้องเดียวกับคันนิ้ง คันนิ้งตอนแรกคิวบ่ายใช่ไหมนาฬิกาปลุกปลุกกี่โมง
ไม่รู้
จำอะไรไม่ได้เลยอะ
ใช่อ่ะ
จำอะไรไม่ได้จริง
คันนี้เป็นคนที่ชอบปลุกเช้ามากประมาณแปดโมงแล้วถามว่าตื่นไหม
อ้าว
ใช่เหรอ
ไม่ตื่นใช่
อ๋
ตื่นมาเรียนโมงเหรอ
แบบ
อ
ลืมปิดหรือเปล่าแบบนาฬิกาปลุกมาเรียน
ไม่รู้อะ น่าจะใช่
นั่นแหละแล้วหนูอะประมาณเก้าโมงครึ่งแต่แต่ก็เป็นเวลาที่หนูจะตื่นอยู่แล้วแหละก็ไม่เป็นไรโอเคจะ
อืม อืมอืมอืม
เนี่ย
ได้ได้คิวบ่ายไงจะปลุกแปดโมงไง
ดีนะหน้าหน้าไม่เขียวตอนไม่ได้อะ
หน้าไม่เขียว
โอ้ยน่ากลัว
นั่นแหละก็
ทำไมต้องหน้าเขียว
ก็ไม่ใช่ ใช่
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
ใจเย็นใจ
ก็คือหยุดขำไม่ได้ ต่อยไง ไปพี่เหมย ฮึบ
โอเค
โอเคนะ
โอเค
ฮึบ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 
ไอ้กอง ไม่รู้อะไร
ไปพี่ตื่นตอนเก้าโมงครึ่งแล้วยังไงต่อ
โอเคไหม เออเออเออ
แล้วก็โอเคก็ไปกองใช่ไหมก็ได้ถ่ายกับพี่ตาหวานพี่
พี่
พี่มินมิน
ใครอ่ะ
พี่มินินใช่พี่มินินแล้ว
อ่า
เออ
ก็แล้วก็ใครอ่ะ
ใครอยากรู้ก็ไปดูใน เอ็ม วี แล้วกัน
ใช่
ไปนั่งเรียงเซตกันดีๆนะคะว่าแบบพี่มาอยู่กับใครอะไรอย่างนี้
ใช่ โยเกิร์ต
อ่า
ใช่ชื่อโยเกิร์ตหรือเปล่า
มันจำไม่ได้
โยเกิร์ต
ไม่ใช่โยเกิร์ตที่ใส่ชุดเขียวๆใช่ไหม
ไม่ใช่โยเกิร์ต ใช่
ใช่โยเกิร์ต
ที่ตัวสูงๆอ่ะ
ใช่
ใช่โยเกิร์ตค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็มิวเออก็มิวใช
อ่า
่
ชาเขียวคืออะไร
ไม่ใช่เอาไม่เกี่ยวกัน
ถามว่าตาเขียวไหม
ใช่ก็แบบว่าก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เพราะว่าแบบรู้จักกับพี่มินมินอยู่แล้วใช่
อ่า
ก็พี่มินมินก็แบบคุยเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ สบายๆค่ะแต่ก็เกรงอยู่ดี
เป็นลี่
อืม
ใช่หลังก็คือแบบ <laughs> อย่างนี้เลย
ยืนนิ่ง
ใช่ก็สนุกมากๆค่ะพี่ๆก็น่ารักค่ะ
อ่า
ใช่
นี่ของพี่ลีนาพิเศษกว่าใครจากที่ไหนนะคะพี่ลีนา
จริง
ใครที่ญี่ปุ่นค่ะ
ใช่พี่นะขายที่ญี่ปุ่น
ใช่เพราะว่ามันช่วงที่มันทุกคนไทย เอ็ม วี เนี่ยก็มาอยู่ญี่ปุ่นแล้วแล้วถ้าว่ามันตอนนั้นไปยังกักตัวอยู่ก็ต้องขอบกักตัวเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยไปต้องค่อยออกไปข้างนอกได้ด้วยก็มันตอนแรกก็เป็นแบบวันทุกนี่เราก็กำลังคิดว่าตอนนี้มันทุกคนน่าจะจะกำลังถ่าย เอ็ม วี อยู่เนาะถ้าว่ามาอยู่บ้านเฉยๆแต่หลังจากเขาจากหลังจากกักตัวเสร็จแล้วก็ไปออกไปได้ข้างนอกด้วยก็เลยมาเป็นไทที่เรียกว่าเป็นคาวาโกเอะที่มันเป็นในจังหวัดไซตามะที่ดีนาเกิด
ว้า ว
แต่ว่าไม่ใช่มันดีนาเกิดมาจากคาวาโกเอะนะคะแต่ว่ามันมีสถานที่
เกิดจากแม่
เกิดมาจากเกิดจากแม่ ว้าย
เกิดจากแม่แต่เกิดที่ไซตามะ
เกิดจากแม่จะมาเกิดที่ไซตามะ
โอเค
โอเคแล้วก็มันเป็นมันภาพของคาวาโกเอะคือมันเป็นญี่ปุ่นที่สมัยสมัยด้วยแล้วก็มันเขาจะให้ที่มันเป็นร้านที่จะมันใส่เทนชุดเป็นยูคาตะด้วยก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะมีความเป็นญี่ปุ่นด้วยดีกว่าแล้วก็เขาก็มันเป็นคนน่ะเป็นไทยเซลฟี่แล้วก็มา
อ่า อ่า
lip sync อะไรนี้
ใช่
ก็เลยมันเป็นต้องแตกต่างกับคนอื่นด้วยก็เลยมาเป็นไทยที่มันเป็นข้างนอกแต่ว่าวันนั้นมันมีคนที่มันเป็นมาเที่ยวเยอะมากอะ
อืม
โอ
แต่ว่ามันเป็นคนที่ใส่ชุดยูกาตะก็มาเยอะก็เลยมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ก็เลยมันยังถ่าย
้
อื
ได้แต่ว่ามันต้องพูดเพลงด้วยใช่ไหมมันเป็นเพลงภาษาไทยอะแล้วแบบสวัสดีปีใหม่อะแล้วก็แบบเป็นเดินเล่นๆเลยแบบคนอื่นก็บอกว่าเอ๊ะคนนี้แบบเป็นอารมณ์เพลงอะไรให้มันรู้สึกเขินนิดนึงใช่แล้วนี่นะก็เป็นแบบทำหน้ามาทำน่ารักน่ารักใช่ไหมแล้วก็เป็นมาเป็นมีความเป็น
ม
acting ด้วยเว้ยมาเป็นเป็นความเป็นไอดอลนะน่ารักสดใสแต่ว่าคนอื่นมันก็มันแค่มาเที่ยวเฉยๆก็เลยมันเขินนิดนึงแต่ว่ามันทำให้ออกมาเป็นมาญี่ปุ่นญี่ปุ่นได้ด้วยก็รู้สึกว่าแบบได้ไปเที่ยวที่นู่นด้วยก็มาสนุกดีแล้วอยู่คนเดียวแต่ว่าบ้านน้องสาวก็มาช่วยถ่ายด้วย
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่ามาเป็นออกมาที่อึ้งก็สวยดีนะ <laughs> ชอบ
ใช่
เหมือนคนญี่ปุ่นเลยค่ะ
เป็นของญี่ปุ่นไง
เหมือนถ่ายที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะก็ตอนนี้พวกเราก็พูดกันมาเยอะแยะมากมายแล้วเรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นั่นก็คือการแอบขายแอบขายค่ะตอนนี้ ค่ะก็ตอนนี้นะคะ พวกเราก็มีสินค้าของ CGM48 มากมายเลยนะคะ ทุกคนสามารถช้อปปิ้งกันได้ที่ Shopee ซี จี เอ็ม Official Shop ได้เลยค่ะ เยอะแยะมากมายเลยสินค้าพวกเราฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราก็อยากจะขอฝากช่องทางการติดตามนิดนึงอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็มี Facebook Instagram แล้วก็อืม YouTube CGM48 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมี Twitter
อืม
แอปพลิเคชันใน แอป แล้วก็ TikTok นะคะ แล้วก็สามารถไปฟังเพลงของพวกเราได้ที่ YouTube Music j o o x Spotify Apple Music แล้วก็ Tidal นะคะ
Yeah
ค่ะ ช่วงนี้ก็ <coughs> social distancing นิดนึงเนาะ เวลาออกข้างนอกไปข้างนอกไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็พกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ
เย้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องเพลงไปใช่ไหมคะ ก็ฟังได้ที่สตรีมมิ่งต่างๆ อะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็ YouTube ใช่ไหม แล้วตอนนี้นะคะ ก็ เอ็ม วี ของพวกเรา เอ เอ็ม Treasure นะคะ ก็ถึง ห้าแสนวิวแล้ว เย้
ขอบคุณ
ขอบคุณมากมากๆเลยนะคะ
มันรู้สึกเร็วมากเนาะมันได้ห้าแสนอยู่แล้ว
ดีใจ
แต่ว่า
แค่ประมาณเดือนเดียวเองเนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราห้าแสนอยู่แล้วจะต้องวิวขึ้นอีกด้วย
ใช่
ก็ขอ
ไปค่ะหนึ่งล้าน
ฝากดู เอ็ม วี เยอะๆนะคะแต่ว่าวันนี้นี่นะก็มีของขวัญพิเศษให้ทุกคนดูนะคะ
อะไร
ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ
อุ้ย
พร้อมแล้วค่ะ
วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์คลิปพิเศษค่ะ พี่พี่พร้อมไหมคะ โอเคไหม
อุ้ยตื่นเต้น
จะได้อะไร
สวยมากพี่ลีนาภูมิใจเลยค่ะ
ค่ะสวยมากเลยค่ะ นี่วิดีโอนี้เปลี่ยนเป็นเอ็ม Special Dance Special มาจากใน เอ็ม วี นะคะ และสามารถได้ดูที่ ซี จี เอ็ม Hotel Official YouTube Channel นะคะ
เย้
หลังจบไลฟ์นี้จะได้ดูนะคะ ทุกคนอย่าลืมดูกันเยอะๆนะคะ
เย้
แล้วถ้าร้านอีกก็จะมีอะไรอีกหรือเปล่านะ
เอ๊ อะไรกันนะพี่ทีมงานทำหน้าแบบ
ว่าไงนะ
ต้องมีแล้วแหละพูดขนาดนี้ ทุกคนก็ให้ถึงล้านไวๆเลยนะคะ
เอาให้พี่
แฟนคลับบอกร้านแล้วค่ะ
ไม่อย่าบูลลี่เขา
จริง เป็นไร อ๋อ
อืม
ว่าไงใครจะพูดก่อน
ตอนแรกจะบอกว่า <laughs> ตอนแรกจะบอกว่าเราเราเตรียมกันตอนแรกว่าแบบเราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่คณิงแล้วเราก็จะแบบว่าพูดถึงว่าเอ้ยพี่ลีนาไปคุยงานว่าจะมีแบบอะไรให้ดูพิเศษตอนแรกนึกว่าแบบแค่แกล้งๆไม่นึกว่าจะมีจริงๆไม่นึกว่าจะมีจริงๆใช่พอแบบพอมีแล้วก็แบบรู้สึกตกใจแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยแบบดีมากแบบพวกเราเหนื่อยกันแล้วก็แบบแบบว่า
เออ อืมอืม
ใช
ออกมาสวยข่นาด
ใช่
ใช
นี้
ค่ะ
่
สมกับที่พวกเราแบบว่าถ่ายทั้งวันเลยจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ชอบมาก
คือมันเหมือนแบบ
ดีใจที่อดทนได้
ได้เห็นหลาย ๆ ฉากที่ไม่มีใน เอ็ม วีด้วยซึ่งหลาย
ใช่ใช่
ๆ คนก็สวยกันมาก ๆ คือแบบหืมสวยมากทุกคน อ่านี่ก็สวย
อืม
ไอ้นี่ก็สวย
ทุกคนสวยมาก ๆ จริง ๆ คือแบบแสงก็สวยทุกอย่างดีไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
จริงชอบมาก ๆ ทุกคนล่ะชอบไหม
เพราะว่าเป็นใน เอ็ม วี อะมีฉากที่มันไม่ใช่ชุดเสมด้วยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันมีแค่ชุดเสมเท่านั้นแล้วก็มีฉากเต้นเยอะๆก็เลยสามารถแฟนคลับที่บางคนที่มาอยากเต้น
ใช่ อ่า ใช่
cover ก็มันได้ดูคลิปนี้จะได้มา
อ่า
ทำตามมาเกตายยังไงก็สามารถได้ดูคลิปนี้ดีกว่านะคะ
อื ม ว้าว
จะได้เต้นได้ด้วยอืม
เพราะว่าไปโรดโชว์นี่เต้นถูกเต้นผิดคะ เราจะไม่บอกพี่นีนะ
โอ้ย
พี่น่าอาจจะไปแอบส่องดูแล้วก็ได้
แต่ว่า
เอ
นะ
เรายังไม่เคยมีแบบเต้นแบบนี้ใช่ไหม
อ ใช่
ว้าวพิเศษมากจริง
ปกติมีแค่ dance practice มั้ง
เออเป็นครั้งเป็นครั้งแรก
ๆอืม
ใช่เราก็เลยสำหรับพวกเราก็เป็นครั้งแรกที่มันเป็น dance special ค่ะ
Special
ใช่ special มาก
ได้ดูแบบเราเต้นกันจนแบบจบเพลงเลยเต็มอิ่มสามนาทีกว่า
ๆใช่ จริง
จริงค่ะ
จุใจ
ไหนแล้วตอนนี้พวกเราแบบเหนื่อยกันหรือยังคะ อยากพักดื่มน้ำอะไรไหม หรือว่าจะเล่นกันต่อเลย
เขาว่าไม่ดีกว่า
ฮะ
เขาว่าเล่นเลยดีกว่า
เฮ้ย
ได้เล่นเลยนะ
เขิมมากเลย
เล่นเลย
เล่นเลยปะ